สจธนพรบุญประเสริฐ เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้รับเป็นเจ้าภาพจัดหาลิเก มาแสดงให้พี่น้องชาวตำบลบางปลาและใกล้เคียงนะครับ ได้รับชมกันในค่ำคืนนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับยังมีเวลานะครับลิเกยังไม่ได้เล่นนะครับมาทำบุญกันก่อนนะครับยังมีเวลานะครับ
โลโล เอาละครับ
มีเวลานะครับยังมีเวลามาทำบุญกับทางวัดกันก่อนนะครับ
ขณะนี้ คณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับมารำถวายมือต่อองค์พ่อพระรามพระลักษณ์
เชิญนะครับสองมือลงก่อนนะครับสองมือ ทางวัด
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานแห่งนี้
นะครับ ทางวัดเราเปิดราคานะครับ
โดยท่าน นายกชนินลื่นเริงพร้อมด้วยสจธนพรบุญประเสริฐ
ท่านนะครับ
นะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพ
เชิญท่าน
หามาร่วมมาช่วยในงานบุญประเพณี งานประจำปีของวัดบางปลาบ้านเรานะครับ ในปีนี้
น้องนุ่น
แล้วก็ปีหน้าด้วยนะครับ
ตรงก็แล้วแต่นะครับ
ปีหกแปดทราบว่าท่านก็หาไว้แล้ว
นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ในช่วงนี้ก็ทรงการไล่ลำถวายมือต่อองค์พ่อพระรามพระลักษณ์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานแห่งนี้ทั้งหมดนะครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
ท่านผู้ชมอย่าเข้าไปใกล้มากนะฮะถอยมาสักนิดนะฮะเพราะว่า ให้มีอากาศให้มีลมนะครับ ให้คณะนางรำแล้วก็ คณะ ลิเกนะครับของศรรามน้ำเพชร จะได้รำได้สะดวกนะครับถวายต่อองค์พ่อพระรามพระลักษณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวบางปลาเคารพนับถือนะครับ
เชิญนะครับเชิญ
กราบขอบพระคุณไปยังทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานมาร่วมสนุก
ให้พี่น้องนะครับอย่าลุกนะครับอย่าช้าเข้ามานะครับ
มาร่วมบุญ นะครับ
ทางวัดเรานั้นเปิดราคา
ต้องขอกราบขอบคุณไปยังเจ้าภาพทั้งสองท่านนะฮะท่านนายกชนินลื่นเริง นะครับพร้อมด้วยท่านสจ
เรียนเชิญครับผู้ใหญ่นพพลรัตทองนะครับ
ธนพรบุญประเสริฐนะครับ
ลิเกนะครับที่จะมาเป็น
ท่านรับเป็นเจ้าภาพลิเกไว้สองปีด้วยกันนะครับสำหรับงานประจำปีวัดราชบูรณะ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลบางปลานะครับ
ปีนี้แล้วก็ปีหกแปดปีหน้าด้วยนะครับ
งานมาอนุเคราะห์เล็กน้อย รักษาความสงบภายในวัดบางปลานะครับขอให้เชิญนะครับ
แม้กระทั่งงานสงกรานต์แล้วครับท่านผู้ใหญ่ท่านก็รับเป็นเจ้าภาพมีลิเก กุ้งสุธิราชนะครับวันที่สิบห้าเมษาย
เชิญนะครับเชิญ
นงานประจำปีเป็นศรรามน้ำเพชร
บุญกันนะครับ
แม่สงสัยท่านจะชอบลิเกมาแล้ว ท่านเปลี่ยนแนวจากดนตรีมาแล้วนะ
ท่านทำบุญแล้วในวันนี้นะครับขอให้ส่งในการทำบุญ ให้ท่านครอบครัว
ไม่ทราบว่าสจแรงหรือท่านนายกแรงลิเกเนี่ย
เฮงๆรวยๆนะครับตลอดปีสำเร็จและตลอดไปนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่บริจาคสิ่งของต่างๆมาร่วมงานบุญประเพณีของวัดวังปลาบ้านเรา
หรือจะร่วมทำบุญทองพระประธานมาตั้งนะครับ จำนวนทั้งหมด เป้า
และก็ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะฮะท่านนายกชนินพร้อมด้วยสจธนพร
เอาได้คนละ
เป็นเจ้าภาพลิเก
ไม่หมดนะครับ
ให้กับวัดราชบูรณะทั้งสองปีเลยครับ นะครับปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วย
กระเป๋าของเขาเก้า
ครับ
ไปทางวัดนะครับ
คณะกรรมการวัดก็ขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงแล้วครับ
อุโบสถนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับ เชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับทุกท่านนะครับเดินไปเดินมาทำบุญ ปิดทองพระ พระประธานในอุโบสถนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเชิญนะครับ ทางวัดเราไม่ได้กำหนดราคาเลยนะครับทุกปิดทองนะครับตามกำลังศรัทธา ขอเรียนเชิญนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับสาธุค้านะครับขายดีนะครับหมดกันทุกร้านนะครับ หวังว่าปีหน้านะครับจะดีนะครับ พ่อค้าแม่ค้า
ครับต้องขอขอบพระคุณคณะลิเกนะครับที่มารำอวยพร